ไม่แปลกใจที่ใครๆก็รักเธอ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับสาวลิซ่า ลลิสามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของ Lisa Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่โด่งดังไกลถึงระดับโลก และล่าสุดมีรายงานจากมูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย แจ้งได้รับเงินบริจาคจากคุณลิซ่า หรือคุณลลิสามโนบาล สมาชิกวง Blackpink และ Happy Never เพื่อทาสีและบูรณะอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ มูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย ได้เผยข้อมูลว่า คุณลิซ่าได้บริจาคเงินผ่านทางมูลนิธิที่อยู่อาศัยประเทศไทย เพื่อให้ดำเนินการในการเข้าร่วมบูรณะอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม โดยทางมูลนิธิได้เข้าไปเริ่มทำการสำรวจ และดำเนินการในการซ่อมแซมตลอดจนการทาสีของอาคารใหม่ ให้กลับมามีความสวยสดใสมากกว่าเดิม การดำเนินการใช้เวลาทั้งสิ้น สาม เดือน มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีพิธีการส่งมอบอาคารที่ได้รับการบูรณะแล้ว ให้แก่ทางโรงเรียนในช่วงสิ้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งใจดี ครบเครื่องเลยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ